สวัสดีครับ นี่ก็มาเบิ่งอาการรถตักนะครับ คันนี้นะครับ เบรกไม่ติดนะครับ ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับ ทำให้โอริงอยู่ภายใต้ของกระบอกเบรกเนี่ยครับ รั่วนะครับ ซึ่งมันหลุดค้างอยู่ภายในนะครับ เลยทำให้ดันน้ำมันเบรกก็ไม่ออกนะครับ ออกนิดนิดนึงครับ แต่แรงอาจจะไม่ได้นะครับ อันนี้ทำการแกะเสร็จเรียบร้อยครับ จะทำการประกอบ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ท่านผู้ชมรับชมด้วยกันครับ สำหรับวันนี้การที่มันกระบอกเสียนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมาก มีแต่แกะดูจากตรงนี้นะครับ น้ำมันเบรกเทใส่แล้วให้เขาเหยียบเบรกดูว่าน้ำมันออกไหมครับ ถ้ามันออกก็ว่ามันใช้งานได้ ถ้ามันไม่ออกแปลว่า กระบอกเบรกนี้เสียนะครับ ทำการซ่อม อันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะทำการใส่ เราจะลองเทสดูว่าติดไหมนะครับ สำหรับการไล่ก็ต้องใส่ระหว่างสองคนอยู่จากข้างบนนะครับ เพื่อจะเหยียบ แล้วก็อยู่ด้านล่างก็ทำการปล่อยน้ำมันเบรกนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยรุ่นรถที่ทำเฟืองท้ายนะครับ คันนี้นะครับ ต่อไปเราก็มารับชมไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝากกับสำหรับคนที่ใช้รถตักหรือว่ารถอะไรก็ช่างที่มันมีกระบอกของเบรกนี่ครับ เต้าเบรกนะครับ จะทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ ทุกๆคันครับ สำหรับรถ 10 ล้อ รถ 6 ล้อก็ตามนะครับ เหมือนกันครับ แต่รถ 12 ล้ออาจจะใช้เป็นรถด้ามนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากครับท่านผู้ชมรับชมไปด้วยกันครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอขอบคุณครับ ต่อไปนี่ครับ ที่ตั้งก็ทำการประกอบใส่ที่เดิมนะครับ ก็ไปดูรับชมด้วยกันครับ